ลาลี่ ลาลี่มัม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  good girl good girl มัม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 เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก ลาลี่มัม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  good girl โอ้กิน millet ใหญ่เลยอ่ะ อาหารไข่เหรอลูก กินเยอะๆนะ เออชอบใหญ่เลยค่ะ วันนี้ใส่น้ำมันด้วยนะคะ ใส่น้ำมันด้วยค่ะ ขนจะได้สวยๆนะคะ ขนกำลังขึ้นค่ะ ผัดขนไปเยอะเลยค่ะ ผัดขนไปเยอะเลย ชอบมากเลยลงถ้วยไปเลยค่ะ นะคะกำลังผัดขนนะคะ เพียบเลยค่ะ อร่อยมากเลยแม่ โอ้อร่อยมากเลยอ่ะลูกเออไม่ต้องอวดแม่ไม่ต้องอวดแม่ กินไปกินไป ก็ลงไปนอนในถ้วยเลยสิค่ะมันอร่อยค่ะ อร่อยฝุดๆอร่อยฝุดๆเลย ชอบค่ะ ชอบมากเลยค่ะแม่ อย่าอ้วนเลยเฮ้ยอย่าอ้วน อย่าอ้วนเหรอแม่ อันนี้อันนี้ไปนะคะ